อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีอ่าเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เจอฝนตกครับนะครับ เจอฝนตกที่ อ่าตลาดสดนะครับ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับพี่น้องครับ ร้านเมืองตลุงผักสดนะฮะ บรรยากาศก็ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาเย็นที่ เราจะต้องทำงานนะครับ ลง ผักเพื่อที่จะเอาขึ้นมาด้านร้านบนร้านนะครับ แต่แล้วก็ฝนลุยลงมาฮะ พอฝนลุยลงมา การทำงานก็จะลำบากครับ นี่คือบรรยากาศจริงๆนะที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ร้านเมืองตลุงผักสดของเรานะครับ นี่ ก็แต่ละคนก็ว่างงานแล้วทีนี้ครับ หา หาหน้าที่ทำกันนะว่างงานแล้วครับ หาหน้าที่ครับ ตอนนี้ อ่าอนุเบียอันนั้น ระวังรถนะครับ ดันลังโฟมวะนายลังโฟมเปล่าไหมนั่น ระวังรถครับผมระวังรถด้วยนะครับ ตรงลังโฟมตาลังโฟมนั่นน่ะมันมันเปล่าหรือไม่เปล่าเอาออกเลยดันเข้าไปในอีก อ่ะออกความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ชุ่มฉ่ำครับ
ชุ่มฉ่ำ โอ้สบายเลยใช่ไหม ไม่เหงื่อไม่ออกใช่ไหม ไม่สบายหรือว่าชอบที่เหงื่อออกหรือว่าชอบที่เปียก
ไม่ชอบต้องเปียกไม่ชอบต้องเหงื่อ
<laughs> โอ้นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ฝนตกแล้วนะครับ ก็ต้องสู้กันไปครับพี่น้องชีวิตการทำงานของคนเรามันไม่ได้สบายอยู่ตลอดนะครับ การทำงานมันต้องมีความลำบากนะครับปนเปกันไปนะฮะมันไม่ได้สบายอยู่ ตลอดนะพื้นที่ของเราทำงานนี่ก็ความลำบากหนึ่งก็คือนะครับ ภัยธรรมชาติก็คือฝนตก นะครับหน้าฝนครับหน้านี้ฝนหน้าฝนแล้วก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะพี่น้องครับ ลมเริ่มเย็นๆแล้วนะฮะสองก็คือ การทำงานแล้วก็มีอุปสรรคนะครับผม ก็เอาใจช่วยครับผมสำหรับคนทำงานของเราเนาะนะครับอยากจะ ช่วยช่วยกันนะครับ ภาพบรรยากาศ เราก็ยังดีครับที่มีหลังคาบนร้านครับ ที่เราทำหลังคาไว้ฮะแต่ด้านล่างนะครับเปียกปอนนะครับ แต่ก็ถือว่า ไม่เจออุปสรรค ที่มันหนักหนาอะไรครับเป็นอุปสรรคที่ ภัยธรรมชาตินั่นเองฮะนะฮะแต่ละคนก็คือ ไข้ยังไม่หายดีฮะก็มาเจอฝนอีกแล้วครับ อืม ครับ ไอ้มีใครช่วยไอ้นนท์ล่ะนนท์ขึ้นไหวไหมระวังลื่นนะนนท์อึ๊บเอ้ยเอ้ย เออ อาชีพเก่าแต่มาเล่าใหม่ อาชีพเก่ามาเล่าใหม่ ใส่อีกหนู ใส่อีกใส่ให้มัน อ่ะ กะว่าพอดีพอดีกันเอามัดได้มัดถุงมัดได้ไหม มัดมันเลย มัดตายตัวหรือว่ามัดมัดแบบแบบดึงได้ดึงง่ายก็ได้มัดแบบดึงง่ายอ่ะมัดยังไง ถุงละสิบบาทครับเลือกเอาเลือกเลยครับสิบบาทสิบบาทเลยอย่างใหญ่ของสวย ตีไอ้นี่ไง ผิวพัน ผิว เลือก ตามผิดปกติไงน่าจะเป็น อืมนั่นแหละ นั่นแหละ อ่านะชีวิตการทำงานครับ แบบนี้แหละครับ อันนี้เราพามาชมที่ร้านเมืองตะลุงผักสดของเรานะครับ ร้านนี้ก็ ย้ำว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะนะ ครับนี่ก็คือพืชผักนะครับผักที่เรา เอ่อได้เอาขึ้นมานะเพื่อที่จะ ทำการ วางนะครับพี่น้องครับ ที่จริงหนูหนูลงไปฝั่งนู้นก็ได้ว่าแต่อย่าให้โดนของเขาแค่นั้นแหละ แต่ว่าไม่ ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ ตอนนี้ มาเลยครับ งั้นเลยแบบ ต้องเอาของของขึ้นมาครับพวกนั้นลงลงของก่อน เอาของลงก่อน อันนี้มาฝั่งนี้คนหนึ่งครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านไว้ด้วยครับผมนะครับร้านเมืองตะลุงผักสดนะฮะ ตั้งอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับอยู่แถวแถวหอนาฬิกานะครับหน้าร้านเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามนะครับตรงข้าม ฝั่งร้านเกษตรพันธ์นะครับตรงนี้นะเปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับผม ที่แวะเวียนเข้ามาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ